เก่เก่งเก่งวันหนึ่งมันกินสักกี่กิโลได้คะนี่รอครับผมรอครับอันนี้เป็นโซนของบัวรัสบัวรัสโอ้เวทบัตัวตั้มบัวรัสบัวรัสฮะตัวมันใหญ่มากใช่ตัวมันใหญ่มาก ใช่ <accurately S 2> ัวรัสกินปลาเป็นอาหารมันคือหมูน้ำนี่เองตัวใหญ่นี่ตัวเบ้งเบ้งเลยนะกินปลาแล้วปลาทูเลยปักเลยเลยปักเล้ เก่งเกงเก่งมากเออเก่งมากอ่ากินปลาต่อครับกินปลาต่อสดน้องกินกระตัวใหญ่เลยครับมวันนึงมันกินสักกี่กิโลได้คะสี่ปีเ่่กิโลโอ้วันนึงมันกินไป3าิบหกกิโลปีเอ่อโ่่สิงห์ม กินปลาวันละ36กิโลสวยสวยสุดสุดสุดเจ้าหันหน้าซีไม่เห็นเขียวเลยหนูสุดสุดหน้าสุดเลยไงอืมวันนั้นี่กินปลาวันละ36กิโลโอ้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  วอรัสวอรัส hmm. ก mm ินทั้งวันเลยดมาน้องียงัญาดู่อนดูมันดูมัน ผมลอครรับวถ้าเพื่อนๆอยากเห็นความน่ารักของน้องโบรัดตัวเป็นๆก็สามารถไปดูได้ที่ซา f ฟารีเวิร์ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ